สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ พามาดูปลาครับผมเนาะ
อ่าดู
หลังเมื่อ
หลังฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ
เออเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกทั้งคืนเลย มาดูซินะครับผม มีตัวตุยไหมเนาะนะครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โห วันนี้ วันนี้ไม่มีตัวตุยเลยนะอืม
เขาคงปรับตัวได้แล้วเนาะ
ใช่ใช่ คือปกติเราต้องเปิดอันนั้นออกซิเจนให้ตลอดนะน้ำพุเขานะต้องเปิดตลอดนะแต่ว่าเรามีสองบ่อนะเพราะว่า
อืม
อ่าปั๊มไดโอมีอันเดียวเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องสลับไปสลับมานะครับผม แต่ก็ดูดูแล้วก็ไม่น่าอะไรน่าเป็นห่วงนะอืมก็โอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยวเปิดตรงนู้นเสร็จแล้วเอามาเปิดเสร็จตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สลับกันเนาะ
ให้อาหารปลายังคะพ่อ
ให้แล้ว
ให้แล้วกินไหม
กินเยอะอยู่
โอ้เมื่อวานไม่กินนะ
ถ้าปลามันลอยอาปากลอยอยู่บนผิวน้ำมันจะไม่กินอาหาร
อืม
แต่ปลานิลนี่เอปลาหมอนี่ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยโยนให้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับผม
โอ้ยพ่อหมอชอบมากเลย
ปลาอยู่ข้างนอกเป็นปลาหมอหมดเลยนะปลาหมอกับปลากระดี
อืม เขาไม่กลัวคนด้วย
โอ้โหรู้เวลานะครับผม
อืม
ถ้าถ้าให้อาหารในหย่อนมือลงไปไม่ได้คงกัดมือแน่ๆครับเยอะมาก
<laughs>
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ที่แรกก็ตัวเล็กๆนะ พอได้กินทุกวันได้กินทุกวันทุกวันมันก็แบบ โตขึ้นเนาะพวกพวกปลาปลาพวกปลาหมอพวกนี้เป็นกินปลาแบบ
อืม
กินหัวอาหารได้นะ
อืมอืม
ส่วนมากเขาเลี้ยงก็เลี้ยงหัวอาหารนี่แหละนะครับเนาะ
อืม
แต่ปกติปลาหมอเป็นปลาแบบกินกินเนื้อนะเหมือนปลาดุกนั่นแหละนะครับเนาะ
ไปเราไปดูปลาดุกกัน
ไปดูปลาดุกกันนี่อู้แม่ตัวอะไรนั่น
อะไรนะโอ้
มาเฝ้ามาเฝ้าบ่อให้ทั้งคืนเลยมั้งนี่ดูนะครับโอ้ยกบกบกบ
อ่านี่นะคะนี่
ใครมาจับกบแล้วบ้างเนี่ย
<laughs> นี่กบมังกรคนนะคะ
นี่ไงนี่ไงกบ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 นะครับผมเอ
อื้
ยนะครับกบแบบนี้กินได้ไหม
ม <laughs>
ดูครับสดชื่นนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกสดชื่นเลยนะ
สวนของเรานะครับผม
เออ โอ้โหฟักทองอยู่ดีจังเลยนะ
นี่ต้องต้องเดี๋ยวอย่าให้มันโดนดินนะเดี๋ยวกูอันนี้เนี่ยทำแบบใหม่ให้ <laughs> วาง
นะเออใช่ใช่ โอ้โหนะทำ
วางวางให้นะครับผม
แบบทะนุถนอมเลยนะเนี่ย
อ่า
อ่า
ทุกอย่างเราก็ต้องดูแลเขาเนาะดูดูมะเขือเริ่มเยอะอีกแล้วนะครับดูนะครับเนี่ย
นะ โอ้โหนี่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 กินหลายรอบแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
คือกินเรื่อยๆนะมันก็ออกเรื่อยๆนะมะเขือนะ
อืม
กินได้เป็นปีนะครับมะเขือนี่ดูแลเขาใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อย
อืม นะพริกเหมือนกันเนาะดูข้างในสิ
ได้พริกดกนะครับผม
ดูมาข้างในเนี่ย
แต่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์สำหรับพริกนะครับ <laughs> มันเผ็ด
<laughs> อันเผ็ดนะคะปลูกยังไงก็เผ็ดเนาะ
เออดูนะครับผม
แล้วมะเขือก็เอาไม่ทันเนาะนี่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 มะเขือเทศ
นี่ก็กำลังออกดอกมาแล้วเนาะ
อืม
ไว้เราเก็บเมล็ดมันนั่นนี่
ใช่ใช่
เออพอพอเมล็ดมันแก่แล้วก็ค่อยรื้อรื้อทำใหม่เนาะรู้ปลูกปลูกใหม่อยู่แล้วนะครับผม
อืม
อืม นี่ต้นหอม ต้นหอมนะครับ
อ่า
อันนี้หอมแขกนะครับ เอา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 หัวหอมมาปลูกมันคือเรากินใบมันได้นั่นนี่กินใบมันได้
ใช่ใช่ตัดไปสองสองกอสามกอแล้วนะเกิดใหม่
เออ เราจะทอดไข่หรืออะไรก็เอาตัดเอายอดมันมันก็ขึ้นมาใหม่
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมพวกนี้ที่เราตัดมันขึ้นมาใหม่หมดใช่ไหมนี่
อืม
เราไม่ต้องเป็นต้องขูดขูดมาทั้งหัวนะครับผม อันนี้ต้นกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบที่กินลูกมันนะนะต้มจิ้มน้ำพริกกะปิอย่างอร่อยเลยนะครับ
อืม
นี่นะครับผมหัวละพานะ นี่ชีจีน โอ้โหกว่าจะขึ้นนะครับเป็น เกือบครึ่งเดือนนะครับกว่าจะ
ใช่ใช่ใช่
นึกว่ามันไม่ออกแล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมันก็เริ่มแตกออกนะครับผมมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เม็ดมันเราไม่ได้แช่น้ำนะ
เออเดี๋ยวก็กินไม่ทันนะ อืม อืม
ถั่วแตงนะครับ ผมดูนะครับอุ้ยกำลังมะแตงนะแตงกวานะกำลังแตกดอกหมดเลยนะ
ติดลูกด้วยใช่ไหม
มีลูกด้วยนะครับเพราะมีดอกก็มีลูกแหละนะครับ อันนี้ถั่วนะครับ
อ่า
ถั่วยางยังนะครับ ถั่วกำลังงามเลยนะครับ ดูนะขึ้นขึ้นขึ้นก็เรียกว่าค้างเนาะ ก็เรียกว่าค้างค้างถั่วกับค้างแตงนะครับ ผม
ฝีมือคุณพ่อนะคะเนี่ย
ดูนะครับ ผมเราก็ดีใจนะภูมิใจนะครับทำอะไรก็โอเคนะครับ
อืม
ผม แต่นี่ลุ้นตลอดนะครับลุ้นทุกวันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่อปลาดุกของเรานะครับ ผม คือทุกอย่างนะมันเลี้ยงมาห้าร้อยเนี่ยจะ เหลือแค่สักสี่ร้อยนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ดีแล้วนะ เพราะว่ามีตุยเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องปรับปรับสภาพหมดอะ ตัวที่ไม่แข็งแรงตัวที่เป็นแผลก็ตุย เพราะปลาดุกนะมันจะกัดกันนะครับ มันกัดกัน
มันโหดไปหน่อยนะปลาดุกเนาะ
เออเวลามันเป็นแผลปุ๊บมันก็พวกไอ้พวกพวกก็ลุมกัดลุมแทะมันก็มันก็ตุยนะ
อืม
เออเราก็หาวิธีแก้อยู่ทำให้มันลดความโหดลงไปนิดนึงนะปลาดุกนะไม่รู้เป็นไร กัดกันนะ ตัวไหนเป็นแผลก็โดนลุมนะ
เอาดอกไม้มาเลยไหม <laughs> ก็จะได้สดชื่น
เอ อเอาอะไรให้กินเนาะดอกไม้มันรู้ให้มันอารมณ์ดีมันเนาะ
อ่าเปิดเพลงเปิดเพลง
เออแล้วเปิดเพลงแล้วอ่ะวันหลังต้องมาร้องเพลงตรงนี้แล้วแหละนะครับเนาะกล่อมปลาให้อารมณ์ดี
อืม โอ้โหนั่นคุณพ่อฉลาดเนี่ยป้องกันนะป้องกันไฟนะเนี่ยเนี่ย
เออ เออ
คุมสายไฟไว้นะ
เออ พอไฟฟืนไฟฟ้าอันตรายเนาะเราอยากให้มันโดนน้ำเพราะว่ามันฝนไปปลอยอยู่แต่เราก็ต้อง
อืม
ต้องทำน้ำไอ้ฟองอากาศให้ปลาเนาะเราก็ต้อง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 ไม่งั้นก็อันตรายแหละตามหลักแล้วก็เลยกันไม่ให้มันดู
อืม
ปลั๊กไฟโดนฝนโดนน้ำนะ
แล้วเรื่องกบว่าไง
ลงกบก็เดี๋ยวว่าจะไปดูนี่แหละฝนหยุดนี่แหละจะไปดูเขาบอกเขาบอกมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาเลี้ยงกบกันนะก็จะไปถามว่า
อืม อืม
เขาซื้อพันกบมาจากไหนเนาะว่า
อ่าให้ลุงพาไปเนาะ
มันไม่ไกลเท่าไหร่นะ
อืม
ก็จะลองดูสักร้อยสองร้อยก่อนเนาะลองดูก่อนนะครับ
เพราะเราไม่รู้บ้านคนนั้นเขาอยู่ตรงไหนต้องให้ลุงอิทพาไป
อ๋อ เห็นในคลิปนะกบมันให้อาหารทุกวันนะมันก็คุ้นเนาะเห็นถือถุงมามันวิ่งกระโดดแต่แล้วโอ้ได้แล้วแล้วแล้วจะขายมันได้ไหมจะเลี้ยง
อืม เออ น่ารัก <laughs> เลี้ยงแล้วก็รัก
อะไรที่แบบมันคุ้นเราก็ไม่อยากจะทำร้ายเขานะ
อืม เออ
เออ
ก็น่ารักดีเนาะ
อืมคนเราไม่มีลูกมีหลานอยู่ด้วยก็เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาเลี้ยงนี่แหละ
ขนาดคางคกยังน่ารักเลยเห็นคางคกยังน่ารักเนาะ
เออรักเขานะครับผม ไม่รู้ว่าจะทำใจได้ไหม
ไม่น่ารักเลย อ่าอะไรนะตัวหลายๆขารถไฟนี่แหละไม่น่ารักเลย
เออ
จิ้งกือไอ้ไอ้บุ้งกือ
มี มีกิ้งกือนี่แหละไม่น่ารักเรากลัว
ใจจิ้งกือไม่น่ารักเนาะโอ้ยดูยังไงก็ไม่น่ารักนะคะ
เรากลัวกิ้งกือเรากลัว แต่พวกปลาพวกกบเนี่ยถ้ามันถ้ามันคุ้นเรานะเราไม่รู้จะทำใจได้ไหมเนาะเออตอนตอนตอนจะขายเขาเนี่ย
อืม พวกนกพวกนกอ่ะดูทุกวันก็รักเขาเนาะ
อืม
นี่นะคะนี่ค่ะบวบปลาคุณพ่อเนาะ
อ่านี่แหละนะครับดูนะผลงานนะครับผมน้ำพุของเราเป็นไงล่ะ
อ่า
คืออุปกรณ์ที่เหลือจากการสร้างบ้านนะท่อ พี วี ซี นะทำน้ำพุได้ทำเป็นฟองอากาศได้นะครับดูนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะ อืม
ปลามาปลามันก็มาเล่นตรงน้ำไหลๆนี่แหละนะครับเนาะ ปกติต้องเปิดน้ำวนเนาะเลี้ยงปลานะเปิดให้น้ำวน
อืม ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำใหม่เนาะเราทดลองเลี้ยงเนาะ
ใช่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 อันนี้มันก็วนอยู่นะครับ
อืมก็วนอยู่เพราะเพราะบ่อมันใหญ่เหมือนกันนะ
วนวนแบบเบาๆเนาะ ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้ห้าร้อยสบายนะครับเลี้ยงห้าร้อยได้สบายนะครับถ้ามันโตเพราะว่ามัน
อืม
ถือว่าไม่เล็กนะครับผมสามสามเมตรคูณสามเมตรเนี่ยนะครับผม
อืม ตุยไม่เยอะก็ภูมิใจแล้วเนาะ
ใช่ใช่ยังไม่ถึงห้าสิบหรอกที่มันตุยนะครับยัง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 
อ่าถึงยี่สิบหรือยังก็ไม่ถึงไม่ถึง
ก็ก็ประมาณสักสามสิบได้
สามสิบแล้วเหรอพ่อ
ได้สามสิบแล้วเพราะมันตุยตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย
อ่ะ แล้ว
วันละตัวสองตัวสามตัวอยู่เลยนะ
แม่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นแค่สองตัวนะที่มันตุยนะสองสามตัวเอง
เออ แต่ก็ถ้าเอ่อถ้าถ้ารอดมาสักสี่ร้อยนี่ก็โอ้โหนะครับ อืมแล้วก็ คือทุกอย่างอ่ะ ที่เขาเลี้ยงมาก่อนเขาว่ามีตุยไม่มีหรอกที่ไม่ตุยน่ะมันต้องมีมั่งแหละนะครับผม
อืม อืม
มันไม่มันไม่แข็งแรงทุกตัวนะแล้วตอนเราซื้อมาเราขนย้ายมาหาเราใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนปลาที่เราแบบไข่ธรรมชาติปล่อยอย่างเงี้ยมันก็อันนี้ไม่ตุยแน่ๆนอกจากแม่
ใช่
อ่าส่วนมากอย่างปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนจะกินลูกตัวเองนะครับธรรมชาติของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละมันไม่รอดทุกตัวมันอ่ะ
อืม
ปลาธรรมชาติก็ แม่ก็กินลูกตัวเองเหมือนกันนะครับผม
อืม
มันไม่รอดทุกตัวแล้วนะครับผม
อ่ะก็ ครบแปดนาทีแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
สู้ๆนะคะคุณพ่อ
ขอกำลังใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณนะคัะ
สู้ๆคร บ